เก่งภาษาอังกฤษขึ้นแบบง่ายมาก จะมีวิธีไหนที่เราเก่งภาษาอังกฤษมากกว่านี้อีกไหม ทำสิ่งนี้ทุกวันแค่วันละสิบนาที เก่งภาษาอังกฤษขึ้นภายในหนึ่งเดือนแน่นอนค่ะ JanYourDiary JanYourDiary สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary ค่ะอุ้ยดีใจมากไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้ว เพราะว่าสอบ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  และตอนนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์แล้วค่ะทุกคน ซึ่งสงกรานต์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนิสิตแพทย์เลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นวันหยุดน้อยๆที่เราจะมีได้ประมาณห้าวันนะคะ แต่ว่ามีความสุขมากเลยจะสงกรานต์แล้ว ก็จะได้หยุดแล้วนะคะ ก็เลยโอเคทำคลิปนี้ออกมาดีกว่า เป็นคลิปต้อนรับสงกรานต์อ่าชื่อคลิปอาจจะฟังดูบอกว่า โอ้โห สาระจัดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าความจริงอ่ะมันมีที่มาและความสำคัญนะทุกคนในการทำคลิปนี้ขึ้นมา คือว่าเราอ่ะเพิ่งไปสอบ SWU SET มา ใครที่อยากเข้ามาเรียนในมศวนะคะ ไม่ว่าจะคณะไหนก็ตาม SWU SET คือสำคัญมาก เพราะมันเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษที่ทุกคนที่เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒต้องสอบให้ผ่านนะคะ ซึ่งเกณฑ์มันสูงมาก เดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่อง SWU SET อีกทีหนึ่งในในคลิปตรงนี้ ถ้าเกิดมาแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มา คลิปนี้น่าจะมาก่อน ใช่ ใครที่แบบจะเข้ามศวก็สามารถศึกษาได้จากตรงนี้นะคะ กระซิบว่าเกณฑ์คะแนนที่ผ่านอ่ะ เจ็ดสิบแปด คะแนนเต็มร้อยถึงจะผ่าน สูงมาก มันเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษคล้ายๆพวกแบบ TOEFL อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหลังจากไปสอบมาก็ผ่านแล้วค่ะ ได้ไป แปดสิบสอง คะแนน ผ่านแบบสวยๆ พอดีเป๊ะๆเลย ภูมิใจมากไม่ต้องไปเสียตังค์สอบอีกรอบหนึ่งแล้ว มันก็เลยทำให้เราแบบกลับมาคิดว่าเออจริงๆเราก็มี skill ภาษาอังกฤษไปใช้ในการทำข้อสอบเหมือนกันนะ เหมือนที่เคยทำคลิปแนะนำอะไรต่างๆเอาไว้นะคะ เราก็มีแบบเทคนิคต่างๆของเราในการทำข้อสอบภาษาอังกฤษในการใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันยังมีอีก skill หนึ่งทุกคนที่เราแบบอยากจะ improve ตัวเองมากๆ อยากจะพัฒนาให้มันเก่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือ skill การพูดค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับเราเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันพัฒนายากมากๆ เพราะว่าเราเป็นคนไทยแต่กตัญญูใช่ไหมคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปฝึกอะไรยังไงกับใคร พูดก็คือพูดกับอะไร กับตัวเองหนึ่ง เออ เหมือนที่เคยเล่าไปในคลิปนี้ ฝึกพูดภาษาอังกฤษยังไงให้แบบเก่งๆ มันก็จะมีข้อหนึ่งว่าให้ฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆใช่ปะ แต่ว่า เอ้ย วันเนี้ยเราไปทำการค้นหารอบจักรวาลมาแล้วว่า มันมีเครื่องมือทุกคนที่ทำให้เราอ่ะสามารถฝึก skill การพูดภาษาอังกฤษของเราให้เก่งขึ้นได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องคุยกับตัวเองแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เราได้ค้นพบมา ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออช่วงปิดสงกรานต์อยู่สงกรานต์เนี้ยก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนใช่ไหม ก็เลยอยากจะฝึก skill การพูดตัวเองขึ้นมานิดนึง ก็เลยอยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะมาพัฒนา skill ภาษาอังกฤษของตัวเองด้วยการให้เก่งขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนี้เลย และแอปที่พูดถึงตั้งนานแสนนานผ่านมาครึ่งคลิปแล้วมั้งเนี่ย นั่นก็คือแอปนี้ค่ะ ปึ้ง เอลซ่านั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าจากที่ได้ลองโหลดมาเล่นดูอะอยากจะพูดว่ามันเกินปุยมุย มันจะต้องขนาดนี้ไหมแอปพลิเคชันฝึกภาษาอังกฤษสมัยเนี้ย ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูเลยว่าเอลซ่าเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มารับชมกันค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเจนนี่แนวตั้งนะคะ น้องเอลซ่าจะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เป็นหน้าตาคล้ายๆ เอ ไอ ท่านหนึ่ง เราได้แอบเข้าไปลองเล่นครบทุกอันแล้ว เดี๋ยวนี้จะมาทำให้ดูว่ามันเจ๋งขนาดไหน บางคนจะคิดว่าเฮ้ยแล้วฉันจะรู้ได้ไงอะว่าฉันควรจะเริ่มจากอะไร ไม่ต้องคิดเองนะคะทุกคน เพราะว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่าทักษะ ทุกคนลองกดเข้าไปทักษะดู แล้วก็สามารถ find your level now ได้ด้วยว่าแบบเราอะอยู่เลเวลไหนในภาษาอังกฤษแล้วนะตอนนี้ แล้วเราควรจะพัฒนาตรงไหนมากขึ้น เขาก็จะคำนวณออกมาให้เราเลย เสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะประเมินผลเรากันว่าเราอะอยู่ระดับกลางได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำเสียงเป็นยังไงบ้าง ความแบบ flow ไหลลื่นเป็นยังไงบ้าง หรือว่าการออกเสียงเป็นยังไงบ้าง แล้วมันก็จะเก็บ record ไว้ แล้วเราก็ฝึกกับเอลซ่าต่อไปอีกสักแบบหนึ่งเดือนอ่ะตามที่เราบอกไว้ว่าหนึ่งเดือนปุ๊บ ภาษาอังกฤษเราจะดีขึ้นใช่ไหม แล้วก็มา test ใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่ง อันเนี้ยประเสริฐมากทุกคนดูดิ เขาก็จะบอกเลยว่าแต่ละประโยคที่เราพูดออกมา มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ สีเขียวก็คือแบบถูกต้องแล้ว สีแดงคือต้องแก้ไขต้องเพิ่มเติม สีส้มก็คืออีกนิดนึงเกือบจะถูกแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นฝึกเพิ่มอีกหน่อย จากที่ตะกี้เราทดสอบดูแล้วนะ เขาวางแผนชีวิตให้เราเลยนะคะ เราไม่ต้องคิดเองเลยว่าหลังจากนี้จะทำอะไรต่อ เพราะว่าเขาวางแผนให้หมดแล้ว ยิ่งเราเล่นน้องเขาเยอะเท่าไหร่อ่ะ เขาก็จะยิ่งวางแผนการให้เราดีขึ้น รู้ว่าเราดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนต้องพัฒนาตรงไหนบ้างได้ดีขึ้นอีก พอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเราอาจจะแบบงงๆว่าควรจะกดตรงไหนดี มันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกสี่อันหลัก สมมติว่าลองกดฝึกฝนบทเรียนประจำวันดู อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้คำ การเน้นเสียง การ stress คำ ฟังก์ชันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่การสุ่มๆบทเรียนอะไรก็ได้ขึ้นมานะ แต่จะต้องผ่านการทำแบบทดสอบวัดระดับของทางเอลซ่าก่อน เพื่อให้รู้ว่าเราควรพัฒนาตัวเองตรงไหนบ้าง เวลาเราพูดภาษาอังกฤษอะเราจะพูดแบบ monotone ทั่วๆไปก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ทำให้เราไม่ได้แบบว่ารู้สึก feeling ถึงเวลาพูดนะ อย่างภาษาไทยอย่างเงี้ย มันเราก็มีพูดแบบเน้นเสียงหนักเสียงเบาใช่ปะภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะฝึก skill ตรงนี้เรานะคะ
My schedule is completely free.
เราก็พูดตาม My schedule is completely free อืมเขาก็จะขึ้นให้ดูเลยว่าให้พูดคำว่า my ให้เน้นเสียงน้อยลงกว่านี้หน่อย มันจะทำให้ประโยคนี้มันสมบูรณ์มากขึ้น โดยเรานะคะสามารถฟังเสียงของตัวเองอีกรอบหนึ่งได้ด้วย My schedule is completely free.
Communication.
Communication อ่ะสมมติเราพูดเป็นเวอร์ชันภาษาไทย เขาก็จะบอกเลยว่า เนี่ยคำนี้มี ห้า พยางค์นะ แต่ทำให้พยางค์ที่สี่อ่ะหนักแน่นกว่าพยางค์อื่นหน่อยๆ ตอนที่เราพูดฝึกพูดแรกๆอ่ะมันอาจจะแบบว่าไม่คุ้นปากไม่ชินเสียง แต่ว่าพอเราฝึกไปเรื่อยๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันทำให้เราชินมากขึ้นกับการพูดคำศัพท์หรือว่าพูดประโยคภาษาอังกฤษนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปฟังก์ชันต่อไปเลยคือการปรับปรุงการออกเสียง ทาง ELSA เนี่ยจะใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการวางแผนการปรับปรุงการออกเสียงรายบุคคล เป็น mission ตลอดทั้ง เจ็ด วันเลยค่ะ โดยแต่ละวันเนี่ยก็จะมีบทเรียนแบบฝึกหัดทั้ง ห้า รูปแบบ เพื่อให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างครอบคลุมครบทุกด้านนั่นเอง
Nice.
Nice นี่เขาฟังเราออกจริงๆนะ เดี๋ยวฟังก์ชันนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัด แต่เดี๋ยวฟังก์ชันต่อไปอ่ะ เห็นชัดเลยว่าเขาฟังเราออกจริงๆว่าเสียงของเรามันเป็นยังไง มันเข้ากันไหม มันตรงกับสิ่งที่ native speaker เขาพูดกันจริงๆหรือเปล่า นอกจากนั้นนะคะ ตรงนี้นี่มันยังมีคำจำกัดความเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วย หรือว่ามีประโยคตัวอย่างด้วย ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งเล็กๆที่แบบว่าแทรกซึมเข้ามาในสมองของเราระหว่างที่เราเล่นแอปนี้อยู่นั่นเอง ต่อมาคือจะเป็นเรียนตามหัวข้อ มี category ให้เลือกเยอะมากๆ เราอาจจะเริ่มจากที่เราสนใจ เช่นแบบไลฟ์สไตล์ไป คือถ้าบางทีมันเป็นแบบหมวดเดียวกัน หรือเป็นคำศัพท์เรียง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 กันให้เราท่องทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อเนาะ แต่อันเนี้ยเราเลือกได้เลยว่าเราอยากรู้คำเกี่ยวกับอะไร เช่นเราชอบดูหนังใช่ปะ เราอาจจะมาเลือก part ที่มันเป็นแบบ movie อะไรอย่างเงี้ย ดูดิ lesson หนึ่งคือ Thanos อะ เวอร์ปะ
I am inevitable.
แล้วดูคำตะกี้คือยากมากนะ เดี๋ยวขอฟังอีกทีนึง
I am inevitable.
Inevitable I am inevitable อะไรเนี่ยเห็นว่าตะกี้คือคำเนี้ยฉันอ่านไม่ออกด้วยทุกคน อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่มันก็จะมีเขาเรียกว่าภาษาอะไรอะไอตัวที่มันเป็นแบบการอ่านออกเสียงให้เราฟังอะให้เราแบบอ่านง่ายขึ้น ซึ่งมันเจาะละเอียดเลยเห็นป่าว่าตัวอักษรไหนที่เราอ่านไม่ชัด นอกจาก Thanos นะคะตะกี้เห็นแวบๆว่ามีโทนี่สตาร์กมันต้องมีคำว่า I am Iron Man เอ
I am Iron Man.
อ I am Iron Man เอ้ย นี่เราพูดตรง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเจ้าของภาษา แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถกดดูคนอื่นพูดประโยคนี้ได้ด้วย เกินปะเนี่ย เขาก็จะไปหาคลิปมาให้เราดูว่าคนที่เขาเป็นชาวต่างชาติ เขาพูดประโยคที่ว่า I am Iron Man เนี่ย แบบไหน ให้เราสามารถ copy เขาได้อีกด้วยอะชอบมากเลยอะซึ่งมันไม่ใช่แค่การพูดตามเดียวนะ มันยังมีเกมต่างๆด้วย อย่างนี้เป็นเกมการฟัง จริงๆเกมใน ELSA มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเกมการถอดรหัสคำศัพท์ เกมการออกเสียง เกมน้ำเสียง เกมการฟัง เกมการเน้นเสียงคำ หรือว่าเป็นบทสนทนา หรือว่าวิดีโอการสนทนาก็มีด้วย มีเยอะมาก ไม่เบื่อแน่นอน
Wise.
นี่เขาก็จะพูดให้เราเรียกว่าตะกี้เราได้ยินเสียงอะไร มันฝึกทักษะการฟังของเราได้อะเราไม่ต้องไปหาชาวต่างชาติตัวจริงมาพูดให้เราฟังแล้วอะเพราะเรามีเอลซ่าอยู่ด้วยนะคะ
Raise.
มันเป็นคำที่คล้ายๆกันเวลาชาวต่างชาติพูดเราอาจจะแบบฟังผิดพลาด
Married.
แต่ว่ามาเล่นตรงเนี้ยมันก็จะพัฒนา skill ตรงนี้ด้วย
Push.
แล้วแบบมันเป็นเกมง่ายๆอะทุกคน เราใช้เวลาแบบแป๊บเดียวกับมัน แล้วเราก็ enjoy ไปกับมันไม่เบื่อด้วยนะคะ
Heart.
สิ่งที่ชอบที่สุดคือสิ่งนี้ค่ะทุกคน วิดีโอการสนทนา คือชอบมากอะเป็นคนที่ชอบเมาส์มอยใช่ปะ
So, any exciting plans for the summer?
เป็นคนชอบคุยคนเดียวอะ แต่อันเนี้ยเหมือนมีเพื่อนคุยด้วยแล้วทุกคนก็จะไม่ต้องคุยคนเดียวแล้วเด้อเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบบทสนทนาเป็นจริงจังเลย มีคนคุยกับเราแล้วก็ให้เราคุยต่อ Yeah, I'm going on vacation with my family. นี่ค่ะแม่เขาก็จะขึ้นให้เลยว่าตรงไหนที่เราต้องแก้ไขบ้าง กดตรงนี้ดูนะคะ ก็จะดูว่าอาการออกเสียงเราอะมันยังมีสิ่งที่ผิดอยู่นะ ตรงไหนบ้างก็แก้ไปตามนั้น
Where to?
เนี่ยเขาก็จะพูดมาให้เรา เราก็ตอบกลับเข้าไป We are planning on going to Europe. แล้วเราก็ฟังที่เจ้าของภาษาจริงๆเขาพูดได้ด้วยนะ
We're planning on going to Europe.
ซึ่งอันเนี้ยสนุกมาก <laughs> หลังจากลองเล่นหลายๆ บทสนทนารู้สึกว่ามัน enjoy มากทุกคน ใช้เวลากับน้องเขาได้เป็นชั่วโมงอะว่าไปเลยสนุกมาก รวมถึงนี่มีสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือเกมทุกคน เกมนี้สนุกมาก ลองกดเข้าไปเล่นดูถอดรหัสคำศัพท์ เราจะปลอมตัวเป็นคนอันหนึ่ง โดยที่เราเก่งภาษาอังกฤษไปด้วย มาลองดูนะคะ เอาเป็นระดับกลางก็พออันนี้ อุ๊ย จะทำได้ไหมอะคือเขาจะมีตัวอักษรมาให้แบบนี้ แล้วก็มีนิยามเป็นภาษาอังกฤษมา คือโคตรฝึกอะฝึกแบบสุดๆ แล้วเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าจะฝึกอะไรได้มากกว่านี้แล้วอะก็บอกเป็น waste material or things that are no longer waste or need or that are no longer want or needed. ทุกคนลองเดาดูดิว่ามันคือคำว่าอะไร ฉันไม่เคยรู้จักคำนี้แน่เลยอะคือว่าอะไรอะทุกคนเคยรู้คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะโอ๊ยแย่แล้วอะข้ามได้ไหมไม่รู้จริงๆอะโอ๊ยทำไมระดับกลางแล้วมันยากจังเลยอะคำอะไรมีสระแค่ตัวเดียวเองอะทุกคน จะบอกว่า emotion emotion ไม่มี I ไม่ใช่อะไรอะ People usually leave this on social network. เขาว่าอะไรอะอยากรู้อะ A violent and destructive shattering or blowing apart of something as is caused by bomb. อันนี้เรารู้ Explosions เฮ้ยอะอะไรประมาณนี้ทุกคน เกินไปปะแล้วมันสนุกด้วยนะ มัน enjoy ด้วย ขออีกคำหนึ่งได้ปะ Absolutely necessary, extremely important, essential, essential. เย้ เออ อะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้นะคะ ยังมีเป็นพจนานุกรม คือเราไม่ไปเปิดแอปไหนแล้วมั้งเนี่ย ชีวิตเนี้ยอยู่กับเอลซ่า ก็คือพอแล้ว คือมันเวอร์มากทุกคน คือเราพูดคำว่าเวอร์เยอะมาก เพราะว่ามันเกินที่จะเป็นแอปพลิเคชันอะอย่างเช่นเนี้ย สมมติว่าเราได้คำศัพท์คำหนึ่งที่เราไม่รู้มันคือคำว่าอะไร เช่นสมมติเราได้คำว่า เราเห็นคำว่าเนี่ย มีคำว่า fabulous อยู่ตรงนี้ ลองพูดดู fabulous นี่เขาก็จะขึ้นมา แล้วก็ดูว่า
Fabulous.
ที่เราพูดตะกี้มันเป็นยังไงบ้าง คือไม่จำเป็นต้องเป็นคำศัพท์ใน list ที่เขาให้มา เราสามารถพูดคำไหนบนโลกขึ้นมาที่เราอยากรู้ว่าคำนี้มันอ่านว่าอะไรอะพูดเข้าไปได้เลย เพราะเขาสามารถที่จะแบบแปลออกมาให้หมดเลย เช่นเนี้ย fabulous เขาก็จะแปลให้แปลว่าเลิศ เออ เลิศปะล่ะ พูดลองพูดประโยคยาวๆบ้าง too good to goodbye เป็นประโยคก็ได้เห็นปะ
Too good to goodbye.
เนี่ย แล้วเขาก็จะแปลให้ คือ โอ๊ย ตายแล้ว เวลาที่เราแบบว่าไปเจอเจ้าของภาษาตัวจริง แบบว่าอยู่ๆก็เจอฝรั่งมาหนึ่งท่านอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเปิดเนี้ยเราก็ยื่นให้เขาพูดได้เลย เราก็จะได้ความหมายออกมา สิ่งที่ชอบคือมันจับคำได้ดีมากๆ จับเสียง จับน้ำเสียง จับคำขนาดเนี้ย คือไม่ได้ใช้ไมค์ใช้ลำโพง iPad ธรรมดาเลยนะ ไม่ได้เสียบไมค์ไม่ได้ต่อแบบหูฟงหูฟัง มันยังจับคำได้ดีขนาดนี้เลยอะและนี่ก็คือ ELSA นั่นเองค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่หยิบมาแนะนำกันในวันนี้ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันได้มาอยู่ในแบบว่าหลักสูตรการเรียนของนักเรียนตั้งแต่แบบเด็กๆอนุบาลจนโตมาถึงมัธยมเงี้ย เราว่ามันแบบเป็นประโยชน์มากๆเลยอะสำหรับการได้เรียนได้ใช้จริงๆเนาะ ซึ่งเขาก็มีฟังก์ชัน เอ้ยยังไม่จบด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากมาเล่นด้วยกันนะคะ เขามีฟังก์ชันเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันด้วยนะ เราก็จะได้เห็น progress ของเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเราฝึกไปถึงไหนแล้วนะ เราจะไปตามเขาไหม เราจะแบบแซงหน้าเขาไหมอะไรเงี้ย คือเหมือนเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยกัน ใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกเป็น ELSA Pro แบบเราที่ใช้ฟังก์ชันครบทุกอย่าง ก็สามารถสมัครได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย เพียงใส่โค้ด JAN แจนนะคะ ลงไปตอนสั่งซื้อ ได้รับส่วนลดพิเศษเลยทุกคน เราเข้าใจว่าบางคนอาจจะคิดว่าแบบว่าโอ๊ยมันมีที่ฝึกภาษาอังกฤษอีกเยอะแยะเลยอะทำไมต้องเสียเงินด้วยใช่ปะแต่ว่าเห็นสิ่งที่เขาทำได้ไหมอะเอลซ่า เมื่อก่อนเราก็คิดอย่างนี้ แต่ว่าดูดีสิ่งที่เขาทำได้มันเจ๋งมาก มันเท่มากเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะมีที่ไหนที่ทำได้แบบนี้อีก ซึ่งสิ่งที่เราชอบมากๆเลยคือการสมัครสมาชิกได้แบบตลอดชีพอะบางอย่างมันจ่ายเป็นแบบเป็นเดือนๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็จ่ายไปเรื่อยๆ แล้วมันก็รู้สึกแบบว่าต้องจ่ายอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะมันทีเดียวจบ และที่สำคัญราคาถูกมาก ถ้าใช้โค้ด JAN ของเรานะ เหลือแค่ สองพัน ต้นๆ เกินมากกับสิ่งที่ได้เมื่อกี้ได้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะขายอะไรแล้ว เพราะว่าลองเล่นดูเราชอบมาก เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับการเริ่มต้นปีใหม่ในวันสงกรานต์นี้มากๆเลยอะ ก็เลยแบบมีคลิปนี้พูดออกมานะคะ สงกรานต์ปีนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ที่ใครอยากจะแบบว่าพัฒนาตัวเองในด้านของภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย เอลซ่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบว่ายอดเยี่ยมน่าสนใจมากๆจริงๆ อยากจะให้ได้ลองได้เล่นกันดูนะคะ ใครเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคน happy happy ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ เล่นน้ำระมัดระวังตัวด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปสงกรานต์ปล่อยออกมา เจนนี่จะไปเที่ยวไหนรอติดตามได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน Happy สงกรานต์ Day บ๊ายบาย